สวัสดีครับเครือข่ายสุขภาพทุกท่านครับยินดี ได้รู้จักและก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาเป็นเครือข่ายทางด้านสุขภาพ เป็น Health Leader หรือว่าผู้นำทางด้านสุขภาพที่จะช่วยกันนะครับดูแลสุขภาพของประชาชนหรือว่า เพื่อนๆร่วมงานของพวกเรานะครับ ก่อนอื่นผมต้องขออนุญาตพูดถึงเรื่องสุขภาพก่อนนะครับซึ่งสุขภาพเนี่ยมันมี ความสำคัญอย่างยิ่งนะครับเป็นทุกๆท่านทราบอยู่แล้วนะครับว่าเป็นพื้นฐานสำคัญของการดำเนินชีวิตของการทำงานนะครับเราจะมีความสามารถในการเรียนการทำงานหรือว่าทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างเต็มที่ถ้าเราสุขภาพดีนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตการทำงานหรือว่าอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุขแต่ในทางตรงกันข้ามครับ ถ้าเราสุขภาพไม่ค่อยดีเกิดการเจ็บป่วยหรือเกิดโรคภัยไข้เจ็บขึ้นมานะครับเราก็จะ การเรียนเราก็ลดลงการทำงานเราก็ลดลงนะครับแล้วก็อาจจะกลายเป็นว่า ต้องหยุดงานไม่สามารถจะทำงานได้เราก็จะรายได้ก็ลดลงรวมไปถึงยิ่งมากกว่านั้นเราก็อาจจะต้อง เสียค่าใช้จ่ายในการ ค่ารักษาพยาบาลนะครับการที่จะต้องมาทำให้เรา หายเป็นปกติเนี่ยอาจจะต้องเสียค่ารักษาพยาบาลไม่มากก็น้อยอันนี้เป็นความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นถ้าเราดูแลสุขภาพไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่ทำให้ ชีวิตของเราปกติหรือว่ามีความสุขเนี่ยนะเราจำเป็นจะต้อง มีความสามารถในการที่จะดูแลหรือว่าใส่ใจและตระหนักในเรื่อง ของสุขภาพของเรานะครับรวมทั้งสุขภาพของคนอื่นๆ คนในครอบครัวเพื่อนร่วมงานทั้งหลายนะครับซึ่ง ทุกท่านที่เข้ามาร่วมในการที่เป็นเครือข่ายทางด้านสุขภาพเนี่ยถือว่าเป็น จิตอาสาที่สำคัญนะครับที่จะช่วยกันดูแลสุขภาพของเพื่อนๆร่วมงานที่จะให้การทำงานของ เราหรือว่าของในหน่วยงานหรือว่าในสถานประกอบการของเราเนี่ยเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นนะครับแล้วก็ ทำงานได้ทุกคนทำงานได้กันอย่างมีประสิทธิภาพนะ เพราะฉะนั้นในส่วนของทางด้านสุขภาพเนี่ย ในภาพรวมของด้านสุขภาพเนี่ยผมขออนุญาตแบ่งออกเป็น4เรื่องหลักๆที่เราต้องให้ความสนใจและให้ความตระหนักนะครับ อันที่1ก็คือเรื่องสุขภาพกายครับ สุขภาพจากกายเนี่ย เราก็จะดูแลให้ร่างกายของเรามีความสมบูรณ์แข็งแรงนะครับอวัยวะทุกส่วน ทำงานได้อย่างปกติ นะก็คือสายตาตามองเห็นนะแขนขาเคลื่อนไหว ได้อย่างปกตินะครับฟันสามารถเคี้ยวอาหารได้ อวัยวะภายนอกทำงานได้ดีอวัยวะภายในก็ทำงานได้ดีดูแลหัวใจดูแลปอดดูแลหลอดลมอะไรนะครับอันนี้ก็คือเป็นสุขภาพทางกาย นะ ส่วนที่2คือสุขภาพจิตนะครับสุขภาพจิตก็มีความสำคัญการเจ็บป่วยทางจิตนะครับก็จะส่งผลไปถึงการเจ็บป่วย ทางกายได้ด้วยนะครับเราจะเห็นว่าคนที่มีความเครียดมากๆนะครับคน มีความเครียดนอนไม่หลับนะอันนี้ก็นำมาซึ่งการปวดศีรษะมึนศีรษะปวดหัวข้างเดียวไมเกรนอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพจิตก็จำเป็นจะต้องดูแลให้ มีจิตใจที่แจ่มใสในการมองโลกในแง่ดีการปรับตัวการมีความสุขในชีวิตประจำวันนะครับ ส่วนที่3ที่เป็นสุขภาวะก็คือเรื่องสุขภาวะของสังคมนะสังคมนี่คือการอยู่ร่วมกันการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นโดยเฉพาะ ในส่วนของครอบครัวนะครับครอบครัวเป็น ฐานที่สำคัญที่สุดนะครับที่ ช่วยในการปลูกฝังนะครับทั้งไม่ว่าในเรื่องอุปนิสัยต่างๆอะไรพวกนี้นะครับที่จะทำให้เราก้าวไปอยู่ในสังคมได้อย่างดีนะครับครอบครัวต้องดูแลสุขภาพ ของคนที่อยู่ร่วมกันนะครับ ต่อจากครอบครัวก็จะเป็นเพื่อนๆร่วมงานของเรานี่แหละครับที่จะต้องคอยดูคอยปรับตัวนะครับเพื่อที่จะปรับ จูนเนื้อหาสาระต่างๆที่เกี่ยวข้องกันในการทำงานพวกนี้ให้คิดเห็นสอดคล้องกันจะได้เดินไปในทิศทางเดียวกันนะเพื่อที่อันนี้จะส่งผลสุขภาพจิตของเรานะครับสุดท้ายก็คือเรื่องของปัญญาหรือว่าจิตวิญญาณนะครับเรื่องของการรู้เท่าทันนะครับมีสติ มีศีลก็คือการประพฤติปฏิบัติ ที่ถูกต้องเหมาะสมนะครับแล้วก็มีสมาธิในการทำงานนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือสุขภาวะที่สมบูรณ์ทั้งกายจิตสังคมและปัญญานะครับสิ่งที่เราต้องการให้ทุกๆคนนะครับที่อยู่ใน การทำงานของพวกเรานะครับมีได้ เข้ามาดูแลนะครับดูแลหรือว่าตระหนักใส่ใจในการดูแลสุขภาพโดยองค์รวมของทั้งหมดของเรานะอันนี้เราก็ต้อง คอยช่วยโดยที่ Health Leader นี่แหละครับที่จะเป็นคนที่ คอยกระตุ้นคอยเตือนหรือว่าคอยที่จะ สร้างเสริมสนับสนุนให้เพื่อนๆร่วมงานนะมี การที่จะได้ให้ตระหนักถึงการดูแลสุขภาพ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในสังคมยุคปัจจุบันครับ สังคมยุคปัจจุบันเรามีสิ่งแวดล้อมหรือว่าปัจจัยต่างๆที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับสุขภาพโดยเฉพาะเป็นปัจจัยที่มีความเสี่ยงที่จะส่งผลเสียต่อสุขภาพ จำนวนมากมายนะครับในชีวิตประจำวันนอกจากสิ่งแวดล้อมมีฝุ่นควันฝนอากาศเสียนะแม่น้ำลำคลองสูญเสียนะครับอย่างเงี้ยมันมีผลกระทบกับสุขภาพ หลายๆประการ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาหารการกินที่เรากินเข้าไปในชีวิตประจำวันนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมทำให้เราไม่มีเวลาในการ มีกิจกรรมในการเคลื่อนไหวร่างกายออกกำลังกายอะไรพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นที่ทำให้เรา มีสุขภาพที่ อ่อนแอลงนะครับการมีสุขภาพอ่อนแอลงมันก็เป็น ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้เราเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเราอยู่ในสังคมสมัยใหม่ด้วยเทคโนโลยีอะไรต่างๆเนี่ย มันทำให้กิจกรรม ของเราในการดูแลสุขภาพเราลดลง เรามุ่งไปสู่ สิ่งที่ บอกว่าเราจะต้อง ดูแลทำมาหากินนะครับไปในยุคที่จะต้อง ดูแลเรื่องเศรษฐกิจแต่ว่าบางครั้งเราเศรษฐกิจ เรา ใช้ในการดูเรื่องเศรษฐกิจมากเกินไป จนลืมในเรื่องของสุขภาพนะพอสุขภาพไม่ดีนะมันก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องคอยเตือนนะครับเพื่อนๆร่วมงานของเราเช่นกันนะครับที่จะให้มาเป็นคนที่คอยตระหนักนะถึงการดูแลสุขภาพในยุคที่ ปัจจัยเสี่ยงมากยิ่งขึ้นนะครับผมยกตัวอย่างปัจจัยเสี่ยงทางด้านสุขภาพอย่างเช่น เรา ต้องการให้ คนได้ดื่ม น้ำสะอาดนะครับดื่มน้ำสะอาด น้ำดื่มเป็นสิ่งจำเป็นต่อร่างกายนะครับ เราต้องให้ดื่มน้ำวันละ8แก้วนะครับปกติเราจะต้องดื่มน้ำ วันละ8แก้วครับเพื่อให้ช่วยระบบไหลเวียนของร่างกายแต่ว่าปัจจุบันนี้นะเราน้ำในตู้แช่ของเรานะครับน้ำตามห้างหรือว่าตามร้านสะดวกซื้อต่างๆเนี่ย นะส่วนใหญ่ จะไม่เป็นน้ำเปล่านะครับ 90% เป็นน้ำที่ปรุงแต่งด้วย สารเคมีหรือว่าความหวานนะครับซึ่ง ตัวนี้จะมีผล ต่อสุขภาพนะครับพวกนี้ถ้าดื่มไปมากๆเนี่ยก็จะเป็น ผลเสียต่อสุขภาพได้นะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งเช่น แต่ก่อนเราเคยกินผักกินปลาเป็นอาหารหลักนะครับเนื่องจากเป็นอาหารที่อยู่ในธรรมชาติที่เราหากินได้ง่ายนะครับแต่ปัจจุบันอาหารของเราปรับเปลี่ยนไปเป็นอาหารที่ พวกแป้งพวกน้ำตาลเยอะนะครับเป็น พวกอาหาร สำเร็จรูปพวกนี้จะมีพวกเกลือมีผงชูรสมีสารปรุงแต่งอะไรต่างๆนะครับพวกนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงทั้งนั้นนะครับที่จะทำให้ ภูมิคุ้มกันของร่างกายเราลดลงนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับที่เราต้องต่อสู้แล้วก็ คอยดูแล สุขภาพร่างกายของเราให้ หลุดพ้นนะครับให้ ไปสัมผัสกับปัจจัยเสี่ยงต่างๆพวกนี้ให้ลดลงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะอยู่ในสังคมหรือว่าอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรามีปัจจัยเสี่ยงที่ส่งผลเสียต่อสุขภาพ หลายๆอย่างเนี่ยนะครับจำเป็นอย่างยิ่งก็ต้องเรียนรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ก็ต้องฝากความหวังไว้กับทุกทีม Health Leader ด้วยนะครับว่าเราจะช่วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองนะครับสุขภาพของ เพื่อนๆในสถานประกอบการของเรานะครับ ประเด็นในการนำเสนอนะครับของวันนี้เนี่ยนะครับที่จะเป็นประเด็นในการที่ ช่วยกันดูแลทำให้มีสุขภาพดีหรือว่า มีสุขภาวะดีเนี่ยนะครับก็คือ การที่จะพัฒนาประชาชนนะครับหรือว่าพัฒนาบุคคล ให้มีความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับและก็มีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะครับการมีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้องนะมันก็จะลด การความเสี่ยงที่มีความเสี่ยงต่อผลเสียต่อด้านสุขภาพให้ลดลงนะครับประเด็นการนำเสนอก็จะแบ่งเป็น3ประเด็นนะครับประเด็นแรกคือ แนวคิดเรื่องเกี่ยวกับการ ส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพนะครับ ประเด็นที่2เรื่องของการพัฒนาพฤติกรรมสุขภาพและพฤติกรรมที่พึงประสงค์ว่าเราจะมีพฤติการดูแลสุขภาพด้วยพฤติกรรม พื้นฐานในชีวิตประจำวันเนี่ยมีอะไรบ้างแล้วก็ ประเด็นที่3ครับก็คือเรื่องของขั้นตอนการดำเนินงานแล้วก็การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ พวกเราผู้นำทางด้านสุขภาพเนี่ยสามารถนำไปใช้ ในชีวิตประจำวันหรือว่าในหน่วยงานหรือในสถานประกอบการของเราได้นะครับ